สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจในระบบ Air Condition สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูไดอะแกรมแบบง่ายๆง่ายมากๆเลยนะครับในการนำน้ำ cooling นะครับมาระบายความร้อนให้กับคอยล์ร้อนของแอร์นะครับผมแอร์มีมากมายหลายระบบนะครับพื้นฐานเลยนะครับก็คือไดอะแกรมนี้เลยนะครับเพียงแต่แตกหน่อแตกสาขาออกไปแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามานะครับมีระบบอื่นมาเสริมฉะนั้นถ้าใครที่รู้วัฏจักรหรือระบบแอร์พื้นฐานของแอร์ในไดอะแกรมนี้แล้วนะครับแอร์ระบบอื่นๆก็ไม่ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นAHU ก็ดีนะครับมันก็ใช้ระบบ chiller นั่นแหละครับก็แค่เอาลมเย็นไปใช้งานนะครับผมแต่พื้นฐานทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นในระบบนี้ก็เช่นกันการนำน้ำจาก cooling มาระบายความร้อนให้กับคอยล์ร้อนของแอร์เนี่ยถ้าวาดอย่างง่ายก็ตามไดอะแกรมที่วาดไว้เลยนะครับก็มีท่อน้ำเข้านะครับผมก็คือท่อสีน้ำเงินส่วนท่อสีแดงนี่คือน้ำออกนะครับ ซึ่งถ้าไป ดูในระบบงานจริงนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับในระหว่างท่อ2ท่อนี้นะครับอันนี้ไม่นับรวม ระบบของตัว cooling เองนะครับซึ่งก็จะมีท่อน้ำเข้าท่อน้ำออกท่อเติมน้ำท่อระบายน้ำอะไรต่างๆนะครับในระบบ cooling นะครับอันนี้ เรามามองเฉพาะ ท่อ2ท่อเนี่ย ที่ต่อเอาน้ำใน cooling มาใช้งานนะครับผม จะเห็นได้ว่า มันมีแค่นี้เองและแอร์ก็ถูกเรียกชื่อใหม่เรียกว่าระบบแอร์ระบบ cooling นะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูภาพ แอร์ของจริงนะครับผมภาพนี้คือภาพแอร์ของจริงนะครับที่นำน้ำจาก cooling มาระบายความร้อนให้กับคอยล์ร้อนของแอร์นะครับผมก็จะมีท่อน้ำเข้าตรงนี้นะครับอันนี้ท่อน้ำออกนะครับซึ่งคอยล์ร้อนก็จะอยู่ในแคปซูลตัวนี้นะครับจะเป็นท่อทรงกระบอกใหญ่ๆก็สามารถเปิดออกได้นะครับแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้นะครับแอร์ตัวนี้นะครับ มันทำค่อนข้างยากนะครับถ้าทำก็คือเสียงบประมาณนะครับมันต้องใช้แรงใช้พื้นที่เยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเอาแอร์พวกนี้นะครับไปตั้งในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานพื้นที่เก็บของนะครับเพราะว่าเวลา maintenance จะลำบากมากเลยนะครับแอร์ตัวนี้และอีกอย่างนะครับน้ำจาก cooling เนี่ยครับมัน เอาจริงๆนะครับ มันไม่ได้สะอาด 100% หรอกครับ มันจะมีตะกอนมีอะไรเยอะแยะแหละที่มาด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้ามันมาถึงคอยร้อนตรงนี้นะครับ มันก็จะตกตะกอนตกผลึกฝังแน่นอยู่ในนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้ง่ายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นการ maintenance มันค่อนข้างจะลำบากนะครับสำหรับแอร์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพถัดไปเลยดีกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะใหญ่เบ้อเร่ออย่างนี้เลยครับ อันนี้คือตั้งกับพื้นนะครับ อันนี้คือแบบตั้งกับพื้นนะครับ ถ้าแบบยกสูงขึ้นมาก็จะมีขารอง แล้วก็ยกแอร์นี้ขึ้นสูงข้างบนนะครับ ถ้าเป็นการจ่ายในพื้นที่เยอะๆ ก็จะมีปล่องสังกะสีนะครับ ที่หุ้มด้วยฉนวนเนี่ยมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้คือส่วนลมเย็นออกนะครับ ก็จะต่อปล่องไปแต่ละจุดที่ต้องการลมเย็นนะครับ ส่วนลมร้อนก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้ามาผ่านคอยตรงนี้ อันนี้คือ มอเตอร์ blower นะครับ ก็ดูดลมเข้าเป่าออกข้างบนนะครับ การ maintenance อีกอย่างก็คือการล้างคอยเย็นนะเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นการตั้งยกพื้นสูงเนี่ย การ maintenance เนี่ยจะลำบากมากเลย แล้วเห็นแอร์ตัวนี้ไหมครับ จะมีการตั้งแบบชิดผนังนะครับ เพราะว่าการใช้งานพื้นที่บางครั้งต้องการพื้นที่เยอะแยะนะครับ ทีนี้เอาแอร์มาตั้งชิดผนังอย่างนี้ การล้างคอยเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับ เพราะว่าฉีดน้ำ ฝั่งนี้ได้ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งก็ พยายามฉีดเอานะครับ แล้วก็มันจะไหลออกมาทางด้านในถาดนี้นะครับ แล้วก็ไหลสู่ท่อ drain ซึ่งจริงๆการที่จะทำแอร์ใหญ่ให้สะอาดจริงๆนะครับ มันต้องเปิดฝาหน้าฝาหลังออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วล้างทุกส่วนนะครับให้สะอาด เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเห็นว่าสกปรกมากๆนะครับ การ maintenance ไม่ดีนะครับ ผมก็คือตรงนี้ไม่ได้รับการใส่ใจเท่าไหร่ สรุปง่ายๆ คือถ้าใช้แอร์ตัวนี้นะครับ ต้องใช้พื้นที่ในการ maintenance ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในหน้างานจริงมันไม่มีพื้นที่ว่างขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้น ถึงประสิทธิภาพการระบายความร้อนจะดีแต่การ maintenance ไม่ดีนะครับ อายุการใช้งานมันก็ไม่ได้ยืดยาวอะไรมากมายนะครับผม ตรงกันข้ามอายุใช้งานอาจจะสั้นกว่า 10 ปีด้วยซ้ำนะครับ แทนที่แอร์จะอยู่ได้ถึง 10 ปีนะ แอร์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ บางท่านที่ดูอยู่ก็อาจจะถามว่าเอาระบบ control หายไปไหนนะครับ ระบบ control อยู่นี่นะครับ ถอดออกอยู่ โอเคนะครับ ระบบ control ปกติเขาจะติดตั้งตรงนี้นะครับ ติดตั้งไว้ส่วนล่างตรงนี้เลย นะครับ อันนี้ถอดออกมา สรุปแอร์ที่ระบายความร้อนให้คอนเดนเซอร์โดยการใช้น้ำจาก cooling นะครับ ก็เหมาะที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ maintenance ง่าย เพราะว่าเป็นแอร์ระบบใหญ่ถ้า maintenance ยากแล้วมันชำรุดเสียหายขึ้นมานะครับ ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงนะครับผม ก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่ชื่อเรียกนะครับ ระบบแอร์ยังเป็นพื้นฐานของแอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือระบบแอร์ยังเป็นไปตามไดอะแกรมตัวนี้เช่นเดิมนะครับ แค่เอาน้ำจาก cooling มาระบายความร้อนให้กับคอยล์ร้อนของแอร์เท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงระบบ chiller นะครับ เขาจะเล่นที่นี่นะครับ ก็คือเล่นที่ คอยล์เย็น ระบบนี้เล่นที่คอยล์ร้อน ระบบ cooling โอเคนะครับ ส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมต่างๆนะครับ ใครที่ได้เข้าไปทำงานในระบบนี้นะครับ ก็สามารถจำพื้นฐานง่ายๆ จากคลิปนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ไปไล่ดูเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ว่าไอ้จุดพักน้ำก่อนเข้า cooling อะไรนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบ cooling นะ อันนี้เฉพาะในส่วนที่นำน้ำจาก cooling เข้ามาใช้นะครับ ระบบ cooling เขาก็จะมี ระบบของเขาอีก ส่วนหนึ่งนะครับผม ชื่อเปลี่ยนแต่ระบบแอร์ไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่แค่ เล่นคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ระบบ cooling หรือว่าแอร์ระบบ chiller นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอ แนวความคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ พอเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม